อะมัน ถ่ายรูป แล้วยังไงก็ไม่งั้นเนี่ยถ้าฉันจองฉันจองตั๋วเครื่องบินอะถูกกว่านี้อีกเนี่ยเออบอกจะซื้อให้
อย่างนี้ไหม
คือกูจ่ายยังไม่ได้เลย
ฮะ
โหลโหลหนึ่งสองสามโหลโหลหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวไปนั่งกินด้วย
อ้าว รอเลย
เมื่อเช้าว่าไงเมื่อเช้าอ่ะ
ตกใจเลย เช้าว่าไง ก็ตกลงนี้คือให้รัฐมนตรีลาออกหมดเลยลาออกจาก
เชิญเชิญหน้าไมค์ครับเชิญหน้าไมค์หน่อย
อ่าพูดเลย ตอนนี้เหลือกี่คนนะพี่
ไม่รู้เลยดิ ไม่รู้ใครมา
แต่ถ้าสุชาติบอกออก
ว่าไปก่อนจะโดนหัวใครช่างแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีก ตกลงยังไงคะ ในส่วนขององค์ประชุมเห็นบอกว่าล่าสุดนี้จะ ให้สสปาร์ตี้ลิสต์ ลาออกเพื่อที่จะมาเป็นองค์ประชุมคือให้คนที่ได้ลำดับถัดไปแล้ว ไม่ใช่สสหมายถึงว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีลาออก
อันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะมันมีสองทาง ทางเลือกหนึ่งถ้าคุณไม่ลาออก วันพุธพฤหัสรัฐมนตรีก็ต้องมานั่งในสภา ต้องทำสองหน้าที่แต่ถ้าอยากไปทำหน้าที่ที่กระทรวงอย่างเต็มที่ก็ลาออกก็จะเป็นผลดี คนที่เป็นระบบบัญชีรายชื่อถัดไปก็จะได้เข้ามาทำหน้าที่ในสภาแทน หรือถ้าวันนี้การทำงานในระบบปัจจุบันเนี่ยมันประชุมทางซูมกับข้าราชการได้สั่งงานได้ก็มาใช้หน้าที่ในสภา ดังนั้นรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบ ร่วมกันในสภาไม่ใช่แต่ผู้แทนอย่างเดียวจะให้สสรับผิดชอบหรือประธานวิปรับผิดชอบให้ทั้งหมดไม่ได้ครับ พอเสียงเนี่ยมันเกินกันไปมันไม่เกินยี่สิบเสียงก็ต้องมาหมดอะต้องอยู่ด้วยกันที่นี่ถึงจะไปรอดอันนี้คือข้อเท็จจริงต้องแจ้งไปยังทุกท่านนะฮะและสิ่งสำคัญผมบอกไว้นะครับวันประชุมสภาเนี่ยพุธพฤหัส พี่น้องประชาชนต้องดูนะครับผู้แทนต้องไม่อยู่ในพื้นที่นะครับต้องมาทำหน้าที่ในสภา เดือนหนึ่งเนี่ยเราขอแค่แปดวัน นะเงินเดือนเป็นแสนอ่ะ แปดวันเนี่ยต้องอยู่ที่สภานะครับต้องมาทำหน้าที่ต่อไปนี้ถ้าสภาล่มเนี่ย ใครไม่อยู่ในที่ประชุมไม่ว่ารัฐมนตรีหรือสส ไม่อยู่เนี่ยผมจะเปิดเผยรายชื่อให้สื่อได้เห็นให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าบุคคลนั้นได้ละทิ้งหน้าที่ ไม่รับผิดชอบงานสภานะครับขอแค่ เดือนละแปดวันก็ไม่สามารถจะทำได้ที่ละสองวันขอให้พุธพฤหัสอยู่ในสภาอันนี้ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับจะเปิดเผยให้ทราบว่าใครบ้างที่ขี้เกียจสารสัญญาพี่น้องจะได้รู้ว่าต่อไปจะไม่ต้องเลือกอีกนะครับจะให้ให้ทราบได้ชัดเจนนะครับ
ในมาตรการในส่วนของพรรคเองนะคะจะมีมาตรการ
ของพรรคผมผมเข้มงวดอย่างเต็มที่มานานแล้วนะได้ตรวจสอบกันอย่างเต็มที่ทุกคนต้องรับผิดชอบหลังจากประชุมเสร็จเนี่ยจะมีการตรวจสอบรายชื่อทันทีนะว่าใครอยู่ในสภาไม่อยู่ในสภาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับหน้าที่ที่สำคัญที่สุดวินัยต้องมีคนเป็นผู้แทนนะต้องรับผิดชอบสูงกว่าคนธรรมดาซะอีกนะฮะอันนี้ต้องต้องบอกทุกคนว่าต้องต้องรับผิดชอบร่วมกันถ้าเป็นเรื่องสำคัญในการออกกฎหมายตรากฎหมายไปบังคับใช้กับคนทั้งประเทศนะฮะใครไม่ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายก็มีความผิดดังนั้นคนออกกฎหมายบังคับให้ออกกฎหมายการตรวจสอบรัฐบาลต้องอยู่ในสภาต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้อย่างเต็มที่
มันเป็นปัญหาการเมืองภายในพรรคครับเพราะเห็นว่ามีสสกลุ่มภาคอีสานเนี่ยส่งข้อความไปในไลน์กลุ่ม
อันนี้ในพรรคนี่มันมีการคุยกันทุกเรื่อง มันถูกข้าวโพดแพงหรือลำไยอะไรเนี่ยเขาก็คุยกันปกติ ที่หลุดออกไปคนเอาไปพูดว่าอะไรงั้นไปกดดันไม่มี เป็นเรื่องปกติสสเขาคุยกันปกติใครคนนั้นคนนี้ไปงานนู่นงานนี้เขาก็ส่งมาให้ดูหมดอะบางเรื่องเขาก็คุยกันถือว่าเป็นเรื่อง ปรึกษาหารือกันในพรรคเป็นเรื่องปกติใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยแนวทางการทำงานยังไงก็บอกกันในนั้นไม่ไม่ได้เรื่องสำคัญไม่มีใครกดดันใครได้
แต่ว่าในในเรื่องของการลาออกเนี่ยมันต้องเป็นมติพรรคหรือว่าต้องความสบายใจเรา
ไม่ไม่ต้องครับผมว่าเป็นสามัญสำนึกของแต่ละคน
ก็แล้วแต่แล้วแต่
เราแล้วแต่ครับ
ในส่วนของตำแหน่งรองประธานล่ะคะตกลงเป็น
รองประธานนี่ที่ผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวรอให้ ทุกพรรคได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ก็
ก็แปลว่าอาจจะไม่ใช่เป็นโควต้าพรรค
เมื่อเช้าก็คุยกับท่านพิเชษไปแล้ว ท่านวันนอร์ผมก็ไปบอกว่าเดี๋ยวรอสักสักหน่อยหนึ่งให้เข้าที่เข้าทางนะรัฐมนตรีใหม่แต่ละคนได้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองพรรคไหนเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้มาคุยกันนะฮะตอนนี้ทำหน้าที่สองคนไปก่อนก็พอได้
แปลว่าพรรคอื่นก็ขอด้วยเหรอคะเพราะว่าตอนแรกบอกว่าเป็นโควต้าของเพื่อไทยอะค่ะ
มีมีเขาว่าเราก็ว่าเป็นโควต้าของเพื่อไทยผมเป็นสสพรรคเพื่อไทยก็บอกเป็นโควต้าของเพื่อไทยแต่พรรคอื่นจะพูดบ้างเขาขอบ้างก็ต้องมาคุยกันเดี๋ยวปรึกษาหารือกันก่อนว่าคุณได้ไปมากและน้อยอย่างไรหรือใครยัง ไม่สบายใจอะไรต้องคุยกันเพราะเราต้อง ช่วยกันทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะเพื่อให้รัฐบาลไปได้อย่างสบายในการทำงานเพราะนั้นก็เผื่อใจไว้ไม่เป็นไรหรอกครับหน้าที่พวกนี้เราแบ่งปันก็ได้นะครับ
ในพรรคกล้าธรรมเขาก็บอกจะเสนอชื่อ
เขาเขาบอกได้ครับที่มาบอกผมนี่ผมได้ยินทุกพรรคครับ แต่ว่าจะให้ใครนี่เดี๋ยวมาคุยกัน ไม่ใช่พรรคกล้าทำอย่างเดียวพรรคอื่นก็ขอ
อืมอย่างนี้ใครต้องเป็นคนเคาะคะในที่ประชุมอะไรคะพรรค
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคปรึกษาหารือกันให้เขาไปกินข้าวกันสักมื้อก็รู้ละว่าเอาควรเอาใคร
พรรคร่วมหัวหน้าพรรคร่วม
ซึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องที่ปรึกษาหารือและหาทางออกร่วมกันได้ไม่ไม่ใช่เรื่องเอ่อซีเรียสอะไร
คุณสมบัติผู้ที่จะมาเป็นตรงนี้ต้องเหมือนทันเกมสภาไหมครับเพราะว่ารัฐบาลเองก็เสี่ยงถึงนะถ้าเกิดได้สสหน้าใหม่คนใหม่มีประสบการณ์
ส่วนมากหน้าใหม่ก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้ว มันต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วคนจะขึ้นไปนั่งข้างบนหน้าใหม่ก็เอาไว้ก่อนรอสมัยสองสมัยก่อน ก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วไม่น่ากังวล นะฮะ
ท่าน
สำคัญที่สุดต้องมีความเป็นกลางแล้วก็อ่านข้อบังคับให้แม่นแค่นั้นเองไม่มีอะไร
ท่านรู้สึกว่าเห็นบอกเพื่อไทยปิดประตูเรื่องนายกชั่วคราวถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองยังไงก็ ยืนยันจะเสนอคนของเพื่อไทย
ก็พรรคเพื่อไทยจะไปเสนอคนอื่นได้ไง พรรคเพื่อไทยก็เสนอคนเพื่อไทยอยู่แล้ววันนี้ ท่านแพทองธารยังแค่หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกเท่านั้น ยังมีโอกาสได้ชี้แจงมันยังไม่ถึงที่สุดหลายคนก็กระดีกระด้าอะไรมันไม่ถึงเวลานะฮะก็รอก่อนหลังจากท่าน แพทองธารเป็นอย่างไรเนี่ยรอฟังศาลก่อนนะฮะว่าจะพิจารณาอย่างไรนั่นก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของ หลังจากแพทองธารท่านแพทองธารก็ยังมีท่านชัยเกษมอีก เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ก็รอไปตามคิวอย่าใจร้อน นะ
ตัวร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex นี้ทางรัฐบาลเราจะถอนก่อนไหมครับหรือว่าเราจะชะลอ
ผมประกาศเลยครับ Entertainment Complex เนี่ยวันพุธนี้ถอนแน่นอน นะวันที่เก้า
ถอนเลยใช่ไหมคะ
ถอนเลยครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาปิดสภาไม่ต้องมา ร้อนเปล่าๆ กลับไปนอนเกาพุงที่บ้านปิดถอนแน่นอนผมได้พูดในพรรคแล้วได้ได้คุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่และในคอรอมอก็ตกลงจะพูดเรื่องนี้ถอนออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจไม่ใช่ถอนเพราะว่ากลัวอะไรหรอกเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเองในฐานะวิปก็ได้บอก ทางรัฐบาลและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องให้ชี้แจงทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนให้ให้ทราบถึงข้อดีข้อเสียรายละเอียดทั้งหมด ให้สิ้นกระแสความถึงเอามาเข้าสภาแต่ที่ผ่านมาก็มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านก็เห็นกันอยู่ รัฐบาลก็ไป ฟังแต่ปัญหาต่างๆที่ชายแดนที่ต้องแก้ไขซึ่งเป็นเรื่องสำคัญกว่าดังนั้นผมก็ถือว่าถอนออกไปก่อน นะฮะก็ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหน้าอะไรครับอะไรที่มันยังติดอกติดใจรัฐบาลเขารับฟังอยู่แล้วที่ยังไม่อยากเอาให้เข้ามันก็สองกระแสบางคนก็ลุยเลยบางคนก็บอกให้ถอนก็ อย่าพึ่งเลยอะไรไม่ยังไม่เข้าใจติดใจก็ถอนออกไปก่อนก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติสามารถทำได้อยู่แล้ว
แล้วอนาคตจะมีการนำเสนอกับเข้ามา
การ
ก็
ในสภา
ก็ก็แล้วแต่ในอนาคตพูดไม่ได้เล่าให้ฟังแม้แต่เรื่อง เอ่อ เสริมสร้างสันติสุขหรือนิรโทษเนี่ยเมื่อเมื่อปีเศษที่ผมเข้ามานี่โดน โอ้ลุมเยอะเลยวันนี้ไม่เห็นมีใครว่าอะไรถ้าคนได้ฟังแล้วว่าไม่ได้ทำเพื่อ ทุจริตนิรโทษคนก็ไม่ว่าอะไรเราก็บอกแล้วไง นิรโทษเรื่องการเมืองเรื่องที่เกิดมายี่สิบกว่าปีทะเลาะกันมาเกือบตายจะฆ่าจะตายกันเนี่ยสีนั่นสีนี้ วันนี้พรรคเรานี่ก็มองว่า ทำเถอะถอนเถอะเพื่อให้โอกาสเขา จะกลับมาเป็นนักการเมืองก็ได้หรือกลับ เนื้อกลับตัวก็มาทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหา มันก็ควรอภัยต่อกันประเทศชาติบ้านเมืองต้องการความรักและความสามัคคีเลยต้องเอากฎหมายนิรโทษเข้าจะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะฮะนี่ก็คืออภัยให้กันทุกฝ่ายก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ทำให้ประเทศชาติเราเข้มแข็งได้มีความรักสามัคคีถึงจะต่อสู้กับประเทศอื่นได้
การถอนร่างกฎหมายวันพุธนี่ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะอย่างท่านบอกว่าให้จับตา
ก็ก็ ก็จะได้เห็นมีหลายพรรคที่พูดอ่ะอยากให้ถอนพูดมาหลายเดือนนะพูดตลอดให้ถอนเดี๋ยววันที่เก้าดูว่าคุณอยากให้ถอนไหม ถ้าคุณไม่ขัดขวางก็ถอนได้ง่ายๆถ้าใครยังขวางอยู่ก็แสดงว่าคุณคิดยังไงว่าปากกับใจนักการเมืองควรจะตรงกันนะครับ พูดยังไงรับผิดชอบในอดีตไปเปิดคลิปดูก็ได้วันก่อนคุณว่าไงที่ที่แล้วคุณว่าไงเวลาผมจะถอนคุณก็อย่าขวางกันแล้วกัน
แสดงว่ากังวลว่าจะถูกฝ่ายค้านตลบหลัง
ผมผมไม่ได้กังวลจะได้รู้คุณจะได้รู้คุณจะได้ดูเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องประชาชนดู วันนั้นพูดกันนักหนาอยากให้ถอนเวลาจะถอนมีปัญหาไหมคนที่คนที่ขวางเนี่ยมีปัญหาไหมท่านก็จะรู้ว่าเขาปากกับใจที่พูดมันตรงกันหรือเปล่า เพราะวันนี้การทำการเมืองให้ประเทศชาติบ้านเมืองไปได้มันจะแก้ปัญหาด้วยวาทกรรมไม่ได้ มันต้องแก้ด้วยความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจ
ท่านประธานคะถ้าเกิดสมมติว่าวันพุธนี้สามารถถอนร่างกฎหมาย Entertainment ได้ก็คือเข้าสู่วาระการพิจารณานิรโทษกรรมเลยใช่ไหมคะท่าน
แน่นอนถูกต้อง เป็นไปตามนั้น
ค่ะท่านคะล่าสุดเนี่ยทางพรรคประชาชนก็จะเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระของพรรคเพื่อไทยของวิรัฐบาลเป็นยังไงบ้างคะท่านกับท่าที ของร่าง พรรคประชาชนเนี่ยค่ะ
ผมผมผมยังไม่เห็นรายละเอียดทราบแต่คุณพอพูดเนี่ยผมยังไม่เห็นรายละเอียดแล้วก็ไม่ว่าไม่อยากวิจารณ์การทำหน้าที่ของเขา
อืม
แล้วในส่วนของพรรคเองจะเสนอร่างแก้
เป็นสิทธิที่ทำได้
ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปตามลำดับขั้นเราทำอยู่แล้ว เรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ผมเนี่ยเป็นคนยื่นถามไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่าสามารถแก้ได้หรือไม่ วันนี้ประชามติก็มาแล้วใช่ไหมทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดนะมันช้าไปบ้างแต่ว่าแสดงถึงพรรคเราที่หาเสียงไว้เนี่ยว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเราทำด้วยความจริงจังและจริงใจที่ต้องทำอย่างแน่นอน
แก้มาตรา อืม อืมแต่ว่าของพรรคประชาชนเขาเสนอแบบรายมาตราทางพรรคเพื่อไทยจะหนุนไหมคะหรือว่าจะรอแก้ทั้งฉบับทีเดียว
เราอย่างนี้การจะเสนอทั้งมาทั้งทั้งทั้งฉบับเนี่ยต้องดู
อืม
ที่เราบอกว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเราไม่เอาด้วย มาอาจจะเดินคนละทางแต่ว่าจุดประสงค์การแก้เหมือนกันเราต้องการแก้รัฐธรรมนูญแต่เราไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง อันนี้ชัดเจนบอกว่าในต้นอันอื่นจะตรงกันได้แต่เรื่องนี้ตรงกันไม่ได้นะครับ คนละแนวทาง พอแล้วเนาะ
ค่ะแต่ก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมว่าจะโหวตหนุนร่างของพรรคประชาชนหรือเปล่าคะ
ขอบคุณครับ
ยกมือไหมหนุนไหม
เรื่องไหน
ร่างร่างแก้ที่เขาจะยื่นวันนี้ค่ะเราจะหนุนด้วยไหมคะ
เรื่อง
หรือรอดูก่อนร่างแก้รัฐธรรมนูญ
ผมผมยังไม่เห็นเลย
ต้องรอดูอ๋อ
ก็ได้อยากให้บอกก่อนเดี๋ยวไปดราม่าเขาขอดูก่อน
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ถ้าดีก็จะเอาด้วยไม่ดีก็ไม่เอา ชัดเจนนะ
โอเค ชัดเจนค่ะ